ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางฮานอยมัดรวมของแม่น้ำปั่น วันที่ 12 มกราคม 2566 ฮานอยวันนี้วิ่งรูด 8 และ 9 ฟัน 8 28 58 08 ชุด 3 ตัวตัดเล่น 6 8 9 ตัวกัน 68 และ 69 แนวทางโดยแม่น้ำปั่น
เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม ขอให้ท่านเฮงเฮงปังปัง ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ